ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ก็เจอกัน ตอนเช้าครับ ก็วันนี้มีภารกิจจะออกไป ทำรถฮะ ก็ไม่ได้ไปตกปลาหรอกครับช่วงนี้งดตกปลา ก็ น่าจะหลายเดือนนะครับช่วงนี้มีเวลาว่างๆก็จะหาอย่างอื่นทำไปก่อนครับ จะได้ไม่เงียบครับจะได้ไม่เหงา ก็วันนี้มีภารกิจหนึ่งอย่างก็คือว่าจะเอา <coughs> เจ้า Forza 350ของผมนะฮะ เนี่ยฮะวันนี้ ภารกิจวันนี้ก็จะเอาเจ้า Forza 350ของผมนะ จะไปแต่งหล่อสักหน่อยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือว่า ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะฮะเดิมสนิทครับ ครับเดิมเดินดีกว่านะครับ <laughs> เขาว่ามา วันนี้ก็จะเอา ไปอัปเกรดออปชันนิดหน่อยฮะเดี๋ยวจะเอาไปทำอะไรยังไงก็ ติดตามชมกันเลยครับเดี๋ยวก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านฮะ เอาแว้นไปเลยฮะ นี่ครับรถ2 ปีนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ครับ รถ2 ปีครับเลขไมล์ 3,576 กิโลครับ เรียกได้ว่า จอดอย่างเดียวเลยดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวไปตามรับชมกันนะครับว่าผมจะเอาคันนี้ไปทำอะไรนะฮะ โอเคครับผม ครับตอนนี้ผมก็มาถึง แถวๆร้านแล้วนะถึงร้านที่จะเอารถมา ทำแล้วนะฮะ อันนี้อยู่แถวๆเขต ประเวศนะฮะมาไกลหน่อยนะฮะ ก็มาตาม YouTube แหละครับเห็น ที่ร้านเขามีโปรโมชั่นอยู่ก็เลยมานะวันนี้ เดี๋ยวให้ดูหน้าร้านครับ ครับอยู่ตรง เนี่ยครับ อยู่แถวๆสำนักงานเขตประเวศครับผม แถวลาดกระบังประเวศแถวนี้ครับผมก็ไม่เคยมานะครับชื่อร้านว่า KD Project นะครับ ขับรถมาคนเดียวเลยวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในร้านนะครับจะเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นรถของที่ร้านนะเขาแต่งไว้ ให้ลูกค้ามาดูนะฮะ แต่งให้ลูกค้าดูเป็นแนวทาง นี่ก็จะเป็นโซนพวกของแต่งในร้านนะฮะ เยอะแยะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อครับท่อปลายท่อมีอะไรบ้างอ่ะ นี่เป็นอาคาโปวิดฮะ เยอะอยู่ครับ ถัดมาทางนี้ก็จะเป็นพวกของกระจุกกระจิกนะ ออปชั่นต่างๆนะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น ระบบเบรกฮะ เต็มตู้เลยครับผม นะ นี่เป็นฝาครอบแข็งของ Forza 350 นะ นี่เขาก็มีราคาสับอยู่ด้วยนะสนใจก็ติดต่อได้ทางร้านนะ นะ โอ้ ของแต่งเพียบครับโอ้โหใครมานี่ก็ กิเลสขึ้นแน่นอนครับ อันนี้โอ้มีอันนี้ชุดคาร์บอนครับชุดคาร์บอน ก็มีเยอะนะน่าจะหลายรุ่นนะ นะ พาชมรอบๆ นี่เป็นชุดคาร์บอนนะ มีทั้ง Forza มีทั้ง X-Max นะ แล้วก็ถัดมาทางนี้โอ้โหมี จะเป็นล้อแม็กครับล้อแม็กก็มีหลายสีให้เราเลือกครับ ราคาสับก็มีครับก็ลองคุยกับทางร้านดูได้นะ วันนี้ก็โชคครับโอ้โหเออร์ลีนเต็มครับเพียบครับ น่าจะมีหลายรุ่นนะ เออร์ลีนฮะ น่าจะมีแทบทุกอย่างครับมีอันนี้อะไร ที่รองพักเท้า สติกเกอร์อะไรพวกนี้นะ นี่ครับของแต่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะเพียบครับ นี่อะไรอันนี้ก็ปลอกแฮนด์มือเป็นมือจับนะครับปลอกแฮนด์นะ เยอะอยู่ครับ อันนี้ก็เป็น มือเบรกครับ โอ้ยเพียบ ถ้ามาดูแล้ว หมดเยอะแน่นอน แต่วันนี้ที่ผมตั้งใจมาทำก็คือว่าจะมาเปลี่ยนโชคนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องที่ช่างเขาทำงานนะ ไม่ได้รับอนุญาตห้ามเข้าครับเราก็จะไม่เข้าไปฮะ รอชมตอนเสร็จดีกว่าครับจะไปเกะกะช่างเขา ที่นี่มี อันนี้มาเป็นชั้นที่2นะชั้นที่2อันนี้ก็มีพวกของแต่งอีก นี่ มีหมวกมี หมวกกันน็อกมีเบาะนะครับเบาะก็มีนะครับ เสื้อผ้าแบรนด์ KD Project ฮะ เสื้อยืดฮะ ก็โอเคนะ สีสวยดีอยู่ นี่อุปกรณ์ต่างๆครับ อันนี้เป็นเบาะครับเบาะ ก็น่าจะมีราคาสับนะแต่ถ้าสนใจก็น่าจะ ต้องติดต่อพี่เขา ลองดูฮะ หมวกกันน็อกครับ วันนี้ก็ ช่างก็ทำการ อัปเกรดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็มาดูครับผลงานครับ วันนี้ที่ผมทำไปก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ โช้ค เดิมนะครับผมเปลี่ยนเป็นสปริงโหลด 1.5 นิ้วของ RSV นะครับ นี่นะฮะก็เตี้ยลงมานิดนึงครับเพราะว่าขับปกติแล้วขาผมไม่ค่อยถึงอ่ะ ให้หน้ามันต่ำลงมานิดนึง แล้วก็ด้านหลังครับไฮไลท์ของผมเลยวันนี้ฮะ ตรงนี้เลยฮะ นี่ครับ เป็นโช้ค Forza 350 นะครับของเออร์ลีนนะฮะ ของมันต้องมีครับก็เลยจัดไป1คู่ครับผม ตัวนี้ตรงนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นครับผมก็เลยมาใส่ทางร้านเนี่ย ก็จะเป็นตัวล็อกหูโช้คนะฮะตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นคู่ละ500ไม่แน่ใจ500กว่าบาทนะ แล้วก็ หมุดปรับแรงดันนะฮะ compression นะฮะ ก็รวมของแถมก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ อันนี้ก็พี่เจ้าของร้านครับ เรียบร้อยครับผม
เมื่อกี้น้องเขามาแนะนำการใช้งานยัง
ยังครับยังครับ
เดี๋ยวน้องเขามาแนะนำการใช้งานให้นะครับผม
ครับผม ได้ครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ ขับ พา Forza คันนี้ที่เอาไปอัปเกรดมาฮะเนี่ยมาถึงบ้านแล้ว นี่นะครับ ก็ ถือว่า ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะในการขับขี่นะ เพราะว่า มัน จากเดิมที่ใส่โช้คเดิมอะเวลาผมขับลูด เป็นเนินที่มันแบบว่า เป็นทางระนาดเป็นทางแบบขรุขระอะไรเงี้ยนะรู้สึกว่าท้ายมันจะแบบสะบัดสะบัดนะ แต่พอใส่โช้คนี้ไปก็รู้สึกได้ว่ามันนิ่งกว่าเดิมนะ มันไม่ค่อยสะบัดอะนะ ก็โอเคแล้วครับ ราคาขนาดนี้ถ้าไม่ดีขึ้นก็ไม่รู้จะว่าไงละ เนี่ยแล้วก็ข้างหน้าครับที่ผมอัปเกรดไปก็จะเป็น สปริงโช้ค เป็นสปริงโหลด 1.5 นิ้วของ RSV Racing นะฮะ ก็เปลี่ยนเฉพาะสปริงครับแล้วก็ทางร้านเขาก็เซ็ตน้ำมันให้ใหม่ ก็เตี้ยลงมากว่าเดิมนิดนึงฮะเพราะว่าเดิมๆเนี่ยขาผมมันไม่ค่อยถึงนะมันไปปลายขย่งขย่งเลยฮะ ตอนนี้ก็ เวลาจอดติดไฟแดงอะไรเงี้ยก็ ลงเท้าได้เต็มเท้ากว่าเดิมนะ แล้วก็ความรู้สึกอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ สัมผัสได้ชัดเจนเลยนะคือว่า มันรู้สึกเบาขึ้นนะฮะ ไม่ใช่รถหรอกครับกระเป๋าเงินผมเนี่ยเบาลงเยอะเลย <laughs> เกลี้ยงครับ เนี่ยครับ ส่วนเรื่องราคานะครับราคานี่ผมจะไม่บอกนะครับมันเป็นเรื่องของความเป็นความตายนะครับ มันบอกไม่ได้ครับ ถ้าใครสนใจสินค้าก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านไว้ให้ดูนะว่า สนใจอะไรอะไรเงี้ยนะครับก็ลองเข้าไปดูในเพจร้านดูนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปหาดูนะเขาจะมีเบอร์ติดต่ออะไรให้พร้อมนะในเพจนะ โอเคครับผม ก็โอเคนะก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมกันนะ ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ต้องขออภัยนะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมอีกก็ติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ